สวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะ วันนี้พาเพื่อนๆครับมาหาหมายดักตุ้มอีกแล้วครับ ก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับตอนนี้ก็ปลายเดือนธันวานะครับเพื่อนครับแต่ว่าอากาศยังไม่หนาว อากาศยังไม่หนาวก็เลย มาหาดักตุ้มดีกว่าเพราะถ้าเกิดหนาวๆคงไม่ดักแน่เพราะว่าลงน้ำไม่ได้น้ำเย็นนะครับแต่ตอนนี้น้ำไม่เย็นครับ ก็วันนี้พามาหมาย หมานหมายเก่าหมายเดิมหมายเดิมเพื่อนนะแต่ว่าเป็นหมายที่ ผมมาดัก ประจำก็คือคลองแม่ตะกานะครับก็เป็นหมายคลองแม่ตะกาบ้านผมนี่แหละนะ แต่ผมก็ขยับไปเรื่อยนะครับเพราะว่าคลองแม่ตะกามีความยาวมากๆนะเพื่อนนะ หมายวันนี้ สวยครับหมายสวยเป็นหมายนี่ฮะคลองแม่ตะกาตรงนี้เป็น ไม้ล้มนะครับเป็นไม้ล้ม ก็คาดการณ์ว่า ปลาน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะ น้ำเริ่มไม่ไหลแล้วครับน้ำไม่ไหลแล้วนะครับ น้ำเริ่มจะ แต่ก็ยังไม่ขาดวังยังไม่ขาดวังสักทีเดียวนะครับยังไม่ขาดวัง แต่ว่ามันก็จะมีช่วงรอยต่อรอยอะไรนะจะมีน้ำรินๆนะครับ แต่คิดว่าปลาน่าจะ ลอมอยู่ตามวังปลาน่าจะลอมอยู่ตามวังละ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองดักตรงนี้กันนะครับ ก็วันนี้มาคนเดียวครับชายเดียวชวนใครมาด้วยก็ไม่มีใครมา เจ้าฮันนี่หลานชายก็ติด กันบ้านเยอะครับกันบ้านเยอะมาด้วยไม่ได้นะครับ ส่วนพี่ดมก็น่าจะทำงานนะครับ ก็เลยวันนี้มาฉายเดี่ยวเลยไม่มีเพื่อนมาด้วยเลยเหงาเลยครับแต่จริงก็อยากจะมีเพื่อนมานะเพื่อนนะอยากมีเพื่อนมาดักด้วยเพราะว่า มันจะได้ไม่เหงานะครับ เวลาดักเสร็จปุ๊บเราก็มานั่งก่อฟงก่อไฟ ปิ้งนู่นปิ้งนี่กินอะไรเงี้ยครับชอบบรรยากาศแบบนั้นมากกว่าครับแต่มาคนเดียวนี่เหงาเลยแต่อยากมาเพื่อครับไม่ได้ดักหลายหลายวันละ นอนอยู่บ้านเฉยๆก็เหงาครับ ก็สู้มาหาดักปลาดีกว่า เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันนะเพื่อนครับ ว่าวันนี้นะครับหมายนี้นะครับ จะมีตัวเยอะขนาดไหนครับจะขึ้น10โลหรือไม่หรือว่าจะทำลายสถิติเก่าที่เคยทำไว้20โลหรือไม่นะครับมารอลุ้นรอชมด้วยกันครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งของผมเลยเพื่อนครับ ก่อนจะดักตุ้มทุกครั้งนะครับผมจะ ลมควันแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะว่า บางทีเรา ล้างตุ้มไว้ไม่สะอาดนะครับ ตุ้มอาจจะมีกลิ่นโค้งกลิ่นคาวครับการลมควันมันก็จะช่วยให้ ตุ้มเรา ไม่เหม็นนะครับลดกลิ่นคาวได้นะครับ นี่ครับนี่ร่องรอยจากการดักเมื่อครั้งที่แล้วครับ แม่ปูเล่น ขาดหมดเลยเพื่อนนะโอ้โหเดี๋ยวช่วงนี้ปูเยอะเหลือเกินนะเพื่อนครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ถามมานะครับว่าดักยังไงปั้นดินหน้างายังไงนะครับ ก็สามารถนะครับสามารถ คลิปเก่าๆของผมได้นะครับในช่อง YouTube นะครับเพราะว่าผมมีทำคลิปไว้แล้วว่าผมปั้นดินหน้างายังไงนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนครับอยากรู้อยากเห็นนะครับว่าปลาเวลามันเข้าตุ้มนะครับมันเข้ายังไงครับผมก็มีคลิปน่าจะ 2-3 คลิปที่แล้วนี่แหละนะครับที่ผมดำน้ำเอากล้องลงไปถ่ายใต้น้ำนะครับวันนี้เสียดายครับเสียดายว่าที่ไม่ได้เอากล้องมาเพราะว่าตอนนี้น้ำใสนะครับถ้าเกิดปลาเข้าตุ้มเนี่ยน่าจะดำลงไปถ่ายเห็นแน่นอนนะครับแต่ไม่ได้เอากล้องมาลืมครับคือต้องเป็น GoPro ครับ GoPro มันกันน้ำได้นะครับแต่ตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายโทรศัพท์เนี่ยมันถ่ายกลางคืนแล้วมันจะเห็นชัดกว่า GoPro นะฮะ ฉะนั้นเอา GoPro เอาโทรศัพท์เนี่ยไปลงในน้ำเนี่ยพังแน่นอนนะครับแต่ GoPro มันลงได้วันนี้ลืมมานะครับ ก็เสียดายครับผมคิดว่าปลามีแน่นะครับแล้วก็อยากจะดำลงไปถ่ายดำลงไปดูอีกเสียดายไม่ได้เอามานะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนครับอยากเห็นว่าปลาเข้าตุ้มยังไงครับสามารถ เข้าไปที่ช่องผมแล้วก็เลื่อนลงไปดูคลิปเก่าๆได้ไม่นานครับประมาณสัก เดือนที่แล้วนี่เองนะครับเพิ่งลงทำลงไปนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะรีบนะครับผมจะรีบเลยเพราะว่าวันนี้มาคนเดียวนะครับมาคนเดียวเดี๋ยวต้องรีบดักตุ้มวางตุ้มแล้วก็ต้องเตรียมหาฟืนไว้ก่อไฟด้วยนะครับ ก็ฝากเพื่อนครับติดตามรับชมครับว่าวันนี้จะมาหรือไม่มานะครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้ก็ ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ แม่น้ำมันใสนะเพื่อนนะ น้ำใสนะครับเสียดายไม่ได้เอากล้อง GoPro มาเสียดายจริงครับอยากจะ ถ่ายดักกระดำลงไปถ่ายใต้น้ำเวลาปลามันเข้า สนุกดี <laughs> นะครับหมายสวยเลยครับเพื่อนครับหมายสวยมากนะครับ ก็ตอนนี้ปลาน่าจะล้อมวังแล้วล่ะผมว่านะเพราะว่าน้ำมันเริ่มครับ น้ำเริ่มขาดวังแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยัง มีรอยเชื่อมนิดนึงครับแต่น้ำไม่ไหลละไม่ไหลแล้วนะครับ น่าจะอยู่วังใครวังมันแล้วล่ะปลานะครับ ก็วันนี้ดักค่อนข้างเร็วเลยนะเพื่อนนะใช้เวลาดัก ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะต้องเตรียมหาฟืนครับหาฟืนไว้ก่อไฟนะครับ ก็รอลุ้นไปด้วยกันครับเพื่อนครับรอลุ้นด้วยกันค่ำคืนนี้ปลาวังนี้หมายนี้ครับจะมีปลากี่กิโลครับ ค่ำคืนนี้อากาศดีครับอากาศไม่หนาวมากครับอากาศไม่หนาวขึ้นน้ำมาเลยเดี๋ยวเตรียมหาฟืนก่อไฟครับ แล้วมารอลุ้นด้วยกันครับสักทุ่มสองทุ่มมาดูครับว่าจะมีปลาเข้าไม่มีครับ ครับเพื่อนครับตอนนี้2 ทุ่มแล้วนะครับ2 ทุ่มละ เมื่อกี้ก็ไปแอบดู ตุ้มมานิดนึงนะครับ ปรากฏว่าปลามันไม่เข้าเพื่อนนะ รู้เพราะอะไรนะครับแต่ปลาหน้างาผมลอง ควานดูหน้างานะครับมันมีปลาอยู่นะเพื่อนนะ แต่มันไม่เข้าครับมันวนๆตุ้มนะครับ ไม่แปลกเหมือนกันครับอากาศก็ไม่ได้เย็นมากนะเพื่อนนะ แต่ปลาทำไมไม่เข้าตุ้มไม่รู้ครับ แต่พอเราเอาอาหารวางไว้หน้างาเนี่ยมันมาตอดมือเราเต็มเลยนะเพื่อนนะแต่มันไม่เข้าตุ้ม แปลกเหมือนกันครับ หรือมันโดนเล่นบ่อยจนระแวงไปแล้วก็ไม่รู้นะเพื่อนนะ แต่ต้องรอลุ้นกันครับ แหมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ชักจะรู้งานกันใหญ่นะครับปลาช่วงนี้ <laughs> ปลาแถวนี้นะครับสงสัยว่าเราดักบ่อยไปครับ หรือว่าเพื่อนๆเราก็แถวนี้ก็น้องๆก็มันก็มาดักกันเรื่อยๆนะครับมันอาจจะรู้งานแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันวนตุ้มนะครับแต่มันไม่เข้า ปลามีเยอะอยู่นะครับเพื่อน ตอนเอาเหยื่อไปล่อดูหน้างานนะครับปลามีเยอะอยู่ แต่ไม่ยอมเข้าตุ้มนะหรือว่ามันยังไม่ถึงเวลามันนะครับ ตอนนี้2 ทุ่มตรงครับเดี๋ยวสัก3 ทุ่มครับจะลงไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ3 ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนครับ ตอนนี้ สถานการณ์ไม่ดีเพื่อนนะ แปลกมากเลย3 ทุ่มครึ่ง ตุ้มยังเงียบกิ๊บอยู่เลยเพื่อนนะ ปลาไม่เข้าเลยครับแปลกมากๆเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ ตอน2 ทุ่มนี่ผมก็เอาเหยื่อไปล่อหน้างาดูนะเพื่อนนะ ปลาก็มาตอมดีนะครับแต่ไม่ยอมเข้าตุ้มครับ สงสัย จะจบปริญญากันหมดแล้วปลาที่นี่ครับ <laughs> มันไม่ยอมเข้ามากินเหยื่อนะเพื่อน มันไม่ยอมกินเหยื่อแต่มันไม่เข้าตุ้มเราเอาเหยื่อวางหน้างานมันมาตอดกินเยอะอยู่นะครับ แต่พอ เราเอาเหยื่อเข้าไปในตุ้มมันไม่เข้าครับมันไม่เข้าตาม แปลกมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับใครรู้สาเหตุ ช่วยคอมเมนต์ตอบทีนะเพื่อนนะ นี่3 ทุ่มครึ่งแล้วปกติมันต้องเข้าแล้วนะครับ3 ทุ่มครึ่งนะแล้วปลาไม่ใช่ว่าไม่มีนะปลาเยอะด้วยนะครับแต่ไม่เข้า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร มันรู้เหยื่อมันอิ่มเหยื่อหรือว่ามันโดนเล่นบ่อยจนมันรู้งานแล้วครับ ก็ไหนๆก็ดักแล้วเพื่อนครับจะรอลุ้นกันยาวๆเลยครับ รอลุ้น ทั้งคืนอะวันนี้ไม่เข้าก็ไม่เข้าครับ รอลุ้นยาวๆว่ามันจะเข้าไม่เข้าครับ เพราะว่าล่าสุดที่มันดักกับพี่ดมเนี่ยมันก็เข้ากับตี 1นะเพื่อนนะเที่ยงคืนกว่า ตอนนี้3 ทุ่มครึ่ง แต่วันนั้นที่มันเข้าช้าเพราะว่าน้ำฝายมันแตกครับฝายมันแตกแล้วน้ำมันขึ้น พอน้ำมันเริ่ม ปกติมันก็เข้าแต่วันนี้มันไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับมันปกตินะครับถามว่าอากาศหนาวไหมมันก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะเพื่อนนะ แต่ไม่เข้าจริงๆครับ แปลกมากๆเลย สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับ ก็เมื่อคืนลุ้นปลาทั้งคืนเลยครับ จนถึงประมาณ 1:30ครับเพื่อนๆครับ ไม่มีปลาเข้าเลยนะเพื่อนนะ <laughs> ปลาไม่มีเข้าเลยนะครับ ก็เลยว่าเอ้ยจะกลับดีหรือว่าจะอยู่ต่อดีนะครับ ก็เลยแบบขี้เกียจด้วยขี้เกียจลงน้ำนะครับ ก็เลยนอนเลยครับ นอนเลย ก็นอนหลับหลับตื่นตื่นนะครับ มาคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวมารอลุ้นตอนเช้ากันครับเพื่อนครับ เมื่อคืนผมไม่ได้เติมเหยื่อเลยนะ เพราะว่าเหยื่อใส่แค่ตอน เริ่มดักนะครับ ใส่ตอนเริ่มดักประมาณสัก 3กำปั้นนะครับ ตอนเริ่มดัก3กำปั้น แล้วก็ ไปเติมตอนสัก 2-3 ทุ่มอีกสักกำปั้นหนึ่งนะครับ ใส่เหยื่อไว้ไม่เยอะ เต็มที่เมื่อคืนใส่เหยื่อไว้ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ก็เลยกะว่าทิ้งไว้นั่นละรอดูแล้วกันว่าปลามันจะเข้าไม่เข้านะครับ แล้วก็มันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่เข้านะครับ ซึ่งก็นอนคิดทั้งคืนนะเมื่อคืนนะครับ ว่า เอออากาศมันก็ไม่ได้เย็นมากนะครับแล้วมันเป็นเพราะอะไรปลามันถึงไม่เข้านะครับ เดี๋ยวรอลุ้นเช้าด้วยกันครับเพื่อนครับ แต่ผมแอบดูอยู่ด้านบนนี่นะเพื่อนนะ ผมว่าเหยื่อมันไม่ลอยนะครับ เหยื่อที่ปั้นไว้มันไม่ลอย แล้วก็มี ตัวลอยนิด น่าจะมีตัวเข้าอ่ะตอนแรกกะว่าวันนี้คงไม่มีคลิปแล้วล่ะ คงกะจะได้ลบคลิปทิ้งแน่ <laughs> ที่ถ่ายวันนั้นคืนนะครับ แต่ปรากฏว่ามันผมก็คิดว่ามันน่าจะมีเข้าบ้างแหละปลานะครับ แต่น่าจะไม่เยอะเพราะว่าเหยื่อเรามีน้อยนะครับ เพราะว่าเหยื่อเราใส่ไว้ แม่มันเข้าดึกอ่ะ ผมว่าน่าจะเข้าตอนไหนนะครับ ไปดู วันนี้ก็ไม่มีคนถ่ายกล้องให้ด้วยนะครับ เพราะว่า มาคนเดียวนะครับ เนี่ยเพื่อน ปกติถ้าเกิด ไม่มีปลาเข้าเลยเนี่ยยังไงเหยื่อมันก็ต้องลอยนะเพื่อนนะ แต่อันนี้เหยื่อไม่ลอยนะครับนั่นๆมีตัวครับเพื่อนครับมีตัว ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า มีตัวครับมีตัว แล้วก็ไซส์สวยด้วยเพื่อน นั่นไงนั่นไงโอ้โห มันเข้าซะเกือบแจ้งเลยเพื่อน เมื่อคืนประมาณ ตีหนึ่งครึ่งได้นะที่ผม มาดูมันอะ โอ้เยอะอยู่นะเพื่อนนะ แม่เสียดายครับไม่ได้เติมเหยื่อนะเพื่อนนะ มันเข้าเช้าครับ หลายกาดมากๆเลยครับ รู้งานจริงๆครับ จบปริญญาขั้นสูงกันหมดแล้วปลาพวกนี้โอ้โห มาเข้าตอนเช้านะเพื่อน โอ้เยอะอยู่เดี๋ยวนี้ แม่เหยื่อเรามีแค่กิโลเดียวถ้าเติมเหยื่อ ผมก็ไม่กล้าเติมไว้เพราะว่าปลามันไม่เข้าก็เลยไม่เติมนะเพื่อน ถ้าเกิดเติมไว้เยอะน่าจะได้เยอะกว่านี้นะเพื่อนนะ แบบนี้ก็มีครับ ตี 1:30แล้วจนเราถอดใจแล้วเกือบจะยกตุ้มกลับบ้านแล้วนะเพื่อนนะ เข้าซะดึกเลยอ่ะไอ้เข้าซะไม่รู้เข้าตอนไหนอ่ะอาจจะเข้าใกล้ๆแจ้งนี่แหละผมว่า เดี๋ยวมาลองยกดูกันนะครับเพื่อนครับ ว่า จะได้สักกี่โล แต่ดูด้วยตาก็น่าจะมีสัก 2-3 โลน่าจะมีนะเพื่อนอ่ะ ดีไม่ดีอาจจะมี5 โลด้วยซ้ำไปนะครับเหยื่อแค่กิโลเดียวนะครับ ยกขึ้นแล้วครับเพื่อนครับ กะด้วยสายตาครับน่าจะมีประมาณ 3-4 โลเพื่อนนะ ประมาณ 3-4 โล 3 โลกว่าๆ ก็ตามครับตามเหยื่อครับ เพราะเหยื่อเรามีเหยื่อเราใส่ไว้แค่ น่าจะประมาณกิโลนึงใส่เหยื่อไว้นะครับ แม่กินเหยื่อเกลี้ยงเลยครับมันมาดึกไปหน่อยนะเพื่อนนะ ก็เลยไม่ได้ไปเติมเหยื่อนะครับ เสียดายเสียดาย ไซส์ก็เริ่มโตขึ้นนะปลาครับปลาเริ่มโตขึ้นครับ ต้องแก้มือครับอย่างนี้ต้องมีนัดล้างตา <laughs> เล่นสั้นเราเล่นทีเผลอนะครับตัวนี้ วันนี้จะไม่ชั่งแล้วเพื่อนนะครับไม่ชั่งแล้วเพราะว่าดูแล้วก็ไม่เกินนี้ครับไม่เกิน4 โลครับประมาณ 3-4 โล3 โลกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานเป็นบทเรียนบทใหม่นะครับในการดักตุ้มนะครับว่า แบบนี้ก็มีครับมันก็มีอะไรแปลกๆเรื่อยนะพี่ครับเพื่อนครับการดักตุ้มเนี่ย มันไม่ใช่ว่า จะได้กินมันง่ายๆเสมอไปนะมันอยู่ที่ฤดูกาลมันด้วยนะครับอยู่ที่ฤดูกาลมันด้วยว่าฤดูกาลไหนปลาเข้าดีปลาเข้าไม่ดี ฤดูกาลไหนปลามันกินเหยื่ออะไรแต่ผมใช้เหยื่อสูตรเดียวเลยเพื่อนนะใช้โครงไก่อย่างเดียวเลยผมไม่ได้ใช้สูตรอื่นเลยแล้วก็ ไม่ใช้เหยื่อหมักนะครับไม่ใช้เหยื่อเหม็นเพราะว่าปลาผมบางทีกินเองนะครับ ใช้เหยื่อสด ทุกครั้งนะครับทุกครั้ง ก็ถามว่าตั้งแต่ดักมาก็ถ้ามันมีปลาก็ไม่ค่อยพลาดนะครับก็มีเมื่อคืนนี้แหละที่รู้สึกว่าเอ้ยแห้วแน่ๆไม่ได้แน่ๆแต่ก็โชคดีที่ว่า มันมาแอบเข้าตอนไหนก็ไม่รู้ครับแต่ผมว่ามันน่าจะเข้าใกล้ๆแจ้งนี่แหละ เพราะว่าตอนตี 1 ตี 1:30ที่ผมดูเนี่ย มันไม่เข้าเลยนะครับ มันไม่เข้าเลยนะแล้วก็ไม่ได้เติมเหยื่อเลยนะครับ แล้วก็เหยื่อ ในถังผมไปคว่ำให้หมากินไปแล้วเมื่อคืนมีหมามานอนกับเพื่อนตัวหนึ่ง <laughs> เอาเหยื่อไปให้มันกินไปหมดแล้ว ไม่คิดว่าปลาจะเข้าไม่งั้นจะเก็บไว้ดักนะครับ ก็ฝากเพื่อนครับเดี๋ยวกดติดตามรับชมคลิป ได้ที่ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะช่วงนี้จะหาหมาย ผมคิดว่าผมจะต้องมาซ้ำหมายนี้แน่ๆเลยเพื่อน คิดว่าน่าจะต้องมาซ้ำหมายนี้อีกสักรอบนะครับ ต้องมาแก้มือครับเพราะว่าวังเนี้ยปลามันเยอะอยู่นะครับ มันยังไม่เข้านะครับ น่าจะมาซ้ำก็ฝากเพื่อนกดติดตามรับชมครับ แม่ยังอยากจะทำลายสถิติเหลือเกินนะครับ อยากจะได้เกิน 20 โลเหลือเกินครับ ตอนนี้ทำสถิติไว้ครับ 20 โลละสำหรับปีนี้นะครับ ปีแล้วได้มากสุด 11-12 โลครับ ปีนี้ 10 โลยืนพื้นเลยดักมานะครับ แล้วก็มีมากสุด 20 โลได้ 2 ครั้งนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดติดตามชมครับ เดี๋ยวอาจจะมีหมายเด็ดที่ไม่ใช่ตรงนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ